แรงกรรม อุจจาระราดทางบิณฑบาตของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต แม้คนที่ยินดีในการทำชั่วของคนอื่น ก็พลอยได้รับผลกรรมนั้นไปด้วย มีเรื่องหนึ่งที่องค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเล่าไว้ แต่ไม่ได้บอกว่าเกิดขึ้นหมู่บ้านใด เรื่องเกิดขึ้นในตอนเช้าขณะหลวงปู่มั่นเดินบิณฑบาตผ่านทุ่งนาของเขา แต่เจ้าของไม่ต้องการให้ท่านเหยียบผ่านคันนาของเขาไป ดังนี้ เขาว่าทำคันนาเขาเสียหาย เขาก็เอาขี้ไปราดตามคันนาไว้ ไม่ให้ท่านเดินผ่านมาบิณฑบาตที่นั่น เขาโกรธเคียดแค้นให้ท่าน สำหรับท่านเฉยอยู่ ท่านไม่สนใจล่ะ แล้วสุดท้ายในที่สุดคนพวกนี้ก็เลยกลายเป็นคนบ้ากันทั้งครอบครัว มันช่างเป็นไปต่างๆนานา ไม่เป็นบ้าก็เป็นใบ้ ที่เป็นหมดทั้งครอบครัว เพราะพวกนี้ก็พลอยยินดีในเรื่องนี้ไปด้วย แต่คนที่ลงมือทำเป็นพ่อ พอพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นออกมาบิณฑบาต ท่านจึงเหยียบขี้ที่เขาเทราดไว้ เปรอะเปื้อนเท้าไปหมด เมื่อเป็นดังนั้น ผู้คนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน คงจะดีใจ พลอยยินดีไปด้วย คือสมรู้ร่วมคิดเป็นใจ แล้วกรรมส่งผลให้เป็นบ้า ผู้เฒ่าหัวหน้าครอบครัวก็เป็นบ้า แล้วลูกเต้าเกิดมาเป็นบ้าก็มี เป็นใบ้ก็มี คนดีๆหาไม่ค่อยมีในบ้านนั้น เป็นกันอยู่อย่างนั้น จนชาวบ้านเขาลือกันว่า เป็นเพราะกรรมที่ทำกับท่าน ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีจะกิน ยากจน คนเขาชี้หน้าด่าทอกันหมดทั้งหมู่บ้าน เพราะใครๆเขาก็รู้กันทั้งหมู่บ้านว่าทำกรรมอันน่าทุเรศกับท่านอย่างนั้น เวลากรรมบันดลบันดาลมันให้ผล มันเป็นให้โลกเขาเห็นทั้งบ้านทั้งเมืองเหมือนกัน นี่แหละที่เรียกว่ากรรมตามทัน คัดจากหนังสือญาณสัมปันนะสัมมานุสรณ์ เรียบเรียงจากเทศนาธรรมของท่านพระอาจารย์พระมหาบัวญาณสัมปันโน หัวข้ออุปถากพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่มั่น หน้า สองร้อยหนึ่ง ที่มาจากเฟซบุ๊กพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ทำบุญทำทานทำความดีในวันนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ